ถ้าเราพูดถึงเรื่องอุปสรรคนะคะของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนเนี่ยก็อยากจะให้ท่านมองอย่างนี้ค่ะว่าเด็กเหล่านี้ค่ะเคยมีผลงานวิจัยหรือข้อมูลวิจัยนะคะให้เด็กเข้า MRI เพื่อไปตรวจคลื่นสมองค่ะปรากฏว่าสมองซีกซ้ายของเด็กเนี่ยค่ะซึ่งเป็นซีกที่พวกเราจะใช้ในการอ่านการเขียนเนี่ยค่ะมีความบกพร่องฉะนั้นเด็กก็เลยใช้สมองด้านขวามากกว่าซึ่งสมองด้านขวามาทำหน้าที่แทนสมองด้านซ้ายจึงทำให้เด็กไม่สามารถอ่านหนังสือได้สมัยก่อนเขาจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเด็กขี้เกียจหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากเรียนหนังสือเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ผลปรากฏว่าเมื่อ MRI เด็กแล้วเนี่ยค่ะสมองส่วนนี้เขาผิดปกติซึ่งไม่มีคนรู้เลยทำให้เขาไม่สามารถผสมคำได้นะคะหรือว่าสมองส่วนหน้ากับส่วนหลังเนี่ยค่ะมีตัวนิวรอนนะคะในงานวิจัยบอกว่าเป็นสื่อที่มันบกพร่องจึงทำให้เขาไม่สามารถอ่านหนังสือได้เหมือนเพื่อนๆก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอย่าไปคิดว่าเขาแกล้งนะบอกว่าเอ้ยขี้เกียจหรือเปล่าทำไมอ่านหนังสือยังไม่ออกสักทีประมาณนี้จริงๆแล้ว ถ้าเราพูดถึงระบบของนายแพทย์หรือโรงพยาบาลที่เขามาประเมินเด็กแล้วนะคะพบจริงๆค่ะว่ามันเป็นความผิดปกติจากสื่อประสาทพอเด็กเหล่านี้พอเขาอ่านหนังสือไม่ได้เหมือนเพื่อนนะคะเขาก็จะท้อแท้รู้สึกไม่มีกำลังใจพอไม่มีกำลังใจเขาก็อาจจะไปหนีเรียนที่เราเห็นบางคนเชื่อไหมคะมีข้อมูลมาจากสถานพินิจนะคะสถานพินิจเด็กและเยาวชนนะพบว่าเป็นกลุ่มเด็ก LD เยอะมากๆที่อยู่ในนั้นก็เพราะอะไรเคยไปแบบในข้อมูลเขาก็ไปสืบถามเขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับในโรงเรียนเขาก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนพอเขาไม่อยากไปโรงเรียนเขาก็หนีเรียนหรือไม่เข้าโรงเรียนทีนี้เส้นทางที่ไปเขาอาจจะไปเจอคนที่ไม่หวังดีอะค่ะพอไม่หวังดีน้องๆเหล่านี้ค่ะก็อาจจะไปทำความผิดได้เคยมีคำหนึ่งที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะเขาพูดบอกว่าถ้าวันใดที่ประตูโรงเรียนปิดนะคะประตูด้านที่เป็นสิ่งไม่ดีหรือคุกก็จะเป็นสิ่งที่เปิดรับเด็กพวกนี้เข้าไปซึ่งน่าสงสารมากๆนะคะก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ให้โอกาสนะคะให้โอกาสแล้วก็ได้รับข้อมูลเหล่านี้ค่ะว่าจะช่วยเหลือเขายังไงซึ่งเขาพัฒนาได้จริงๆค่ะ